Welcome to DDG TV.
สวัสดีด้วยนะครับก็พบกับรายการ
Chris here, coming in loud and clear, Kirk.
Dark Devil Gamer TV นะ
Yes, we read you.
There's a black market weapons deal going down in Kijuju. That's where Irving will be.
ตอนนี้อยู่ใน Resident Evil
Alpha Team has already infiltrated the area, and you will be going in as backup.
5 มี Resident Evil 5ให้ เล่นอีกแล้ว
Rendezvous with your contact at the butcher's shop.
เล่น อะไรเนี่ย
You can gear up and get briefed on the mission there. Watch your backs.
เปิดแมปปุ๊บ
Roger that.
Copy. Over and out.
วิ่งไปอ๋อต้องตั้งค่า ออปชั่น เมาส์มันเร็วเกินไป อ๋อสัก3พอดีดีตา NPC ดีกว่า NPC รู้เยอะ เปิดปุ๊บเอ้ยคุยปุ๊บโหลดแล้วโหลดแล้วโหลดแล้ว
You too.
โหลด
This way. It may be because of the new government, but people around here are a little on edge.
ขี้เกียจดู
Grab your weapons.
ไปเลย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 
The operation's already started.
ไปเลย Pick up Pick up Inventory อ่ะ Pick up ใส่เข้ามาใส่แล้วเรียบร้อยแล้วไงต่อใส่แล้วไงต่อไม่รู้นะนี่ใครเนี่ย โอเค กดทีเพื่อทำการฟัน
Remember, we're a team. Whatever happens, we stick together.
Don't worry. I may not be as big as you, but I can still hold my own.
เอาโอ้โห สภาพไม่ดูแล้ว เปิดประตู เปิดเข้าไปอ่ะ Pick up Pick up กินเฮิร์บ กินเฮิร์บ สับเล่นๆ ไม่มีอะไรทำ ไป ไม่มีอะไร ช้าเกินไป มันสักประมาณ4น่าจะพอได้ โอเค เป้าหมายอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าว ลง อ๋อ มีทางออกอีกทางนึง ห่วยอีกแล้ว กินเฮิร์บ กินเฮิร์บ พิกอัพ
Thanks.
อีเฟกใส่เข้าไป เปิด ทาง เฮ้ย
Did you hear that? It came from that building.
วิ่ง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 ได้แล้ว วิ่ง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  เปิด
Come on!
ต้องเปิดร่วมกัน
Okay.
โอ้โห Resident Evil นะครับ ถึงจะไม่ได้เล่น Resident Evil 6 แต่เล่น Resident Evil 5 มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สนุกนะ นี่คือคริสนะครับ คริส เฮ้ย ไม่ดูแล้ว มาดิ แป้ง
What the hell just happened?
They didn't move like any zombies I've ever seen.
สับ ตอนนี้นะเราต้องประหยัดลูกกระสุนมาก เพราะเราไม่มีลูกกระสุนเก็บกันเลย นี่ เอาไงดี ปึ๊บ อันนี้คือคริสนะครับ อีกคนหนึ่งเชวา is lock มันขังเราแล้วเรียบร้อยมันจะมีทางออกอีกทางหนึ่ง
There has to be a way out of here.
เดี๋ยว
I think we can get out here.
อ๋อ รู้แล้ว
We should keep moving.
โอเค คือเหมือนกับตอนนี้ เรา
They'll find us soon.
กำลังหนีจากพวกซอมบี้ คือเหมือนกับคนในนี้เป็นซอมบี้หมดแล้ว เป็นซอมบี้เดิน เอาแล้วมันมาแล้ว